ยี่สิบห้านาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถโปรดให้หม่อมหลวงสราลีกิติยากรเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพุ่มดอกไม้ถวายสักการะพระอนุสาวรีย์พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ากิติยากรวรลักษณ์กรมพระจันทบุรีนฤนาถเนื่องในวันกิติยากรณกระทรวงพาณิชย์จังหวัดนนทบุรีเพื่อระลึกถึงพระเกียรติคุณในฐานะผู้ทรงเป็นเสนาบดีกระทรวงพาณิชย์พระองค์แรก พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ากิติยากรวรลักษณ์กรมพระจันทบุรีนฤนาถเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้ากับเจ้าจอมมารดาอ่วม ทรงเป็นต้นราชสกุลกิติยากร ประสูติเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ทรงสำเร็จการศึกษาสาขาวิชาภาษาบาลีและสันสกฤตจากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด ทรงพระปรีชาสามารถด้านการคลังและการเศรษฐกิจเป็นอย่างยิ่ง โดยในรัชสมัยรัชกาลที่ห้าทรงดำรงตำแหน่งเป็นเสนาธิการกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ ต่อมาในรัชสมัยรัชกาลที่หกทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงพาณิชย์เป็นพระองค์แรกและทรงนำวิชาความรู้มาพัฒนาประเทศซึ่งเป็นประโยชน์แก่ราชการแผ่นดินและประชาชนหลายด้านอาทิ ทรงมีพระดำริให้จัดตั้งคลังออมสินเพื่อให้ราษฎรได้นำเงินมาฝากให้ปลอดภัยจากโจรภัยและอัคคีภัยทั้งยังเป็นการส่งเสริมการออมทรัพย์ ทรงจัดตั้งกรมพาณิชย์และสถิติพยากรณ์การจัดตั้งสหกรณ์นอกจากนี้ทรงร่างกฎหมายวางระเบียบวิธีการศุลกากรและทรงแก้ไขปรับปรุงภาษีสรรพากรให้เหมาะสมแก่กาลสมัย โอกาสนี้ราชสกุลกิติยากรร่วมวางพุ่มดอกไม้ถวายสักการะพระอนุสาวรีย์พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ากิติยากรวรลักษณ์กรมพระจันทบุรีนฤนาถด้วย องคมนตรีประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายมูลนิธิโครงการหลวงครั้งที่ เก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้นายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวงและพลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติตามนโยบายมูลนิธิโครงการหลวงครั้งที่ เก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ มีระเบียบวาระการประชุมอาทิการพัฒนาชุมชนของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตออำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากที่เริ่มดำเนินการในช่วงต้นรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยรูปแบบการพัฒนาตามแนวทางโครงการหลวงในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเช่นการพัฒนาปัจจัยพื้นฐานได้แก่สร้างเส้นทางเข้าสู่ชุมชนระยะทาง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ กิโลเมตรโดยกรมทางหลวงชนบทแล้วเสร็จร้อยละเก้าสิบ วางแผนปลูกต้นไม้และหญ้าแฝกป้องกันดินทลายจัดหาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรอุปโภคบริโภคซึ่งกรมชลประทานวางแผนก่อสร้างอ่างเก็บน้ำแม่หินหลวงน้อยและอ่างเก็บน้ำห้วยโป่ง กรมทรัพยากรน้ำภาคหนึ่งลำปางสร้างระบบกระจายน้ำในสี่หมู่บ้านได้แก่บ้านห้วยขนุนบ้านห้วยโป่งบ้านทีวะเบยทะและบ้านห้วยสีนา นอกจากนี้ได้นำบุก หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลกรัมไปปลูกทดสอบทั้งในแปลงเกษตรกรและแปลงป่าธรรมชาติเพื่อฟื้นฟูพืชอาหารให้เกษตรกรบ้านห้วยโป่งทดลองปลูกต้นหมากและทดสอบการเพาะเมล็ดจากผลหมากเพื่อเป็นต้นกล้าปลูกฟื้นฟูพื้นที่ ตรวจประเมินหมู่บ้านสะอาดอบรมการจัดการขยะมูลฝอยในครัวเรือนวางเป้าหมายสู่การเป็นชุมชนคาร์บอนต่ำเตรียมแผนพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้ชุมชนลดโลกร้อนเตรียมความพร้อมเป็นแหล่งเรียนรู้ผ้าทอเผ่าปากาเกยอย้อมสีธรรมชาติถอดองค์ความรู้ลายผ้าโบราณเพื่อการอนุรักษ์และการต่อยอดในเชิงพาณิชย์ ในตอนบ่ายองคมนตรีได้เดินทางไปติดตามความก้าวหน้าการผลิตพืชน้ำมันที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงห้วยเซี่ยวตำบลบ้านปงอำเภอหางดงโดยการรวมกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปพืชน้ำมันจากผลผลิตกลุ่มพืชไร่ได้แก่งาดำงาหอมและลินินเป็นผลิตภัณฑ์ในรูปแบบของน้ำมันสกัดเย็นทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นและจัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้การสกัดพืชน้ำมัน นอกจากนี้ศูนย์ห้วยเซี่ยวได้ต่อยอดงานวิจัยและพัฒนากัญชงซึ่งเป็นพืชทางเลือกที่สามารถใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนเริ่มเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกกัญชงภายใต้ระบบปลอดภัยมีเกษตรกรได้รับการส่งเสริมการผลิตเมล็ดพันธุ์และเส้นใยเชิงพาณิชย์สองหมู่บ้านคือบ้านห้วยเซี่ยวและบ้านน้ำซุ้มรวม ยี่สิบเอ็ด ราย พัฒนาโรงงานต้นแบบการสกัดน้ำมันกัญชงต่อยอดองค์ความรู้ในการลดการปนเปื้อนสาร ที เอช ซี และสาร ซี บี ดี ให้เป็นไปตามมาตรฐานกฎหมายกำหนดพร้อมต่อยอดการผลิตน้ำมันกัญชงเพื่อผลิตเครื่องสำอางและอาหารสุขภาพ ปัจจุบันกำลังยื่นจดทะเบียนกับคณะกรรมการอาหารและยา โอกาสนี้องคมนตรีได้ตรวจเยี่ยมพื้นที่จัดเตรียมเป็นแปลงสาธิตการผลิตเมล็ดช่อดอกและโรงเพาะกล้ากัญชงพื้นที่สี่ไร่ มี สิบหก โรงเรือนและเยี่ยมชมกระบวนการแปรรูปกัญชงโดยการมีส่วนร่วมของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนซึ่งนำส่วนของใบกัญชงบดละเอียดและเมล็ดกัญชงที่กระเทาะเปลือกเป็นส่วนประกอบในอาหารประเภทของหวานเช่นคุกกี้กัญชงไอศกรีมกัญชงน้ำนมกัญชงหรือ hemp milk รวมทั้งผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางได้แก่สบู่โลชั่นครีมบำรุงมือและแชมพูสระผม องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีเพื่อติดตามผลการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีเพื่อติดตามผลการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศด้านการผลิตและพัฒนาครูและด้านการยกระดับคุณภาพการศึกษาของคณะต่างๆได้แก่คณะครุศาสตร์คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคณะวิทยาการจัดการและคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีได้มุ่งสร้างคุณลักษณะครูศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่นและชุมชนส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีส่งเสริมการศึกษาได้หลากหลายมีการพัฒนาทักษะอาจารย์ผู้สอนทั้ง Reskill Upskill และ New Skill พัฒนาหลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิตสาขาวิชาเทคโนโลยีอัตโนมัติและหุ่นยนต์ให้สอดคล้องกับโครงการผลิตบัณฑิตพันธุ์ใหม่เพื่อสร้างกำลังคนที่มีสมรรถนะสูงสำหรับอุตสาหกรรมตามนโยบาย ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ และการปฏิรูปอุดมศึกษาไทยรวมถึงการให้บริการวิชาการด้านการวิจัยนวัตกรรมและฟื้นฟูอนุรักษ์เผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมการละเล่นพื้นบ้านของกลุ่มชาติพันธุ์พัฒนาหลักสูตรใหม่และทำความร่วมมือกับหน่วยงานในการพัฒนาหลักสูตรระยะสั้นให้ตรงตามความต้องการของตลาดแรงงาน ในตอนบ่ายองคมนตรีได้พูดคุยกับผู้นำนักศึกษาเพื่อร่วมอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในประเด็นต่างๆซึ่งมหาวิทยาลัยให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนอย่างมุ่งเป้าในการปรับกระบวนการจัดการศึกษาใช้กระบวนการพัฒนา Soft Skills ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมประสานประโยชน์ร่วมกันระหว่างการเรียนการสอนการวิจัยการบริการวิชาการและการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมเพื่อสร้างผลลัพธ์ที่ตัวนักศึกษาให้กลายเป็นนักคิดนักสื่อสารนักประสานและนักสร้างนวัตกรรมที่นำทักษะต่างๆไปปรับใช้ในการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นหรือนำไปสู่อาชีพใหม่และสามารถพึ่งพาตนเองได้ นอกจากนี้ยังได้เยี่ยมชมห้องปฏิบัติการสอนของคณะครุศาสตร์และห้องปฏิบัติการด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีอีกด้วย จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ